แล้วก็เรียบร้อยแล้วนะคะ ที่ได้ไปลงนามถวายพระพร เนื่องในวโรกาส เฉลิมพระชนมพรรษาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะ ก็จะเสด็จอีกที
มีคนดูนะ
ตอนเย็น สาธารณะอยู่หกคนแล้วไง สวัสดีนะคะ ทักทายกันมาได้นะคะ สัญญาณชัดเจนไหมคะ ชัดเจนนะคะ ไมค์ชัดนะคะ ไม่ได้กินข้าวเช้านะคะ นี่ก็หมูปิ้ง อุดหนุนคุณยายค่ะ สวัสดี วันนี้กลับกาฬสินธุ์ไตเติ้ล ดีใจมากเลย ได้แบบว่า รับเสด็จนะคะ เพราะว่าตอนแรกจะมาแค่ลงนามถวายพระพรเฉยๆ นะคะ เพราะว่าตอนแรกจะมาแค่ลงนามถวายพระพรเฉยๆ เสียงชัดเจนดีมากเลย แล้วลูกค้าเป็นตัวแทนของทุกคนนะคะ ไปถวายรูปแล้วนะคะ วันนี้คนเยอะมาก น้องวิวสวัสดีนะคะ แฮปปี้มาก ดีมาก พอแล้ว อร่อยค่ะพี่เพ็ญศรี สวัสดีค่ะ อาหารมื้อแรกนะคะ เพราะว่ามาถึงที่นี่ก็ประมาณ 9 โมงครึ่ง แล้วก็รอรับเสด็จนะคะ ดีมากๆ เลย วันที่ 1 นะคะ ท่านก็จะเสด็จอีก เสด็จวันอาสาฬหาค่ะ
เส้นทางที่เร็วกว่าประหยัดเวลาได้ 14 นาที แตะเพื่อเปลี่ยนเส้นทาง
นี่เราก็มาจอดรถตรงกรมที่ดินกรุงเทพนะ ย่านนี้ที่เขาให้จอดนะคะ นี่เพราะว่าเอารถมาวันนี้จะเดินทางกลับยังตลาดนะคะ สวัสดีนะคะพี่
อีก 200 เมตร
ดีนะคะ
เมื่อถึงวงเวียนใช้
คุณชนนีนะคะ
ไปยังถนนสนามชัย
สวัสดีนะคะทุกคน อันนี้ took zaa ก็เสร็จภารกิจนะคะในการที่ได้ ลงนามถวายพระพรแล้วก็รับเสด็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ได้พาทุกคนนะคะ กลับไปย้อนดูได้นะคะ คือรูปอาจจะเห็นไม่ชัดคือฉันแบบตื่นเต้นมากอะทุกคน รับเสด็จเป็นร้อยๆครั้งนี่ก็ตื่นเต้น
เวียนออกขวา
ออกขาใช่ไหม ตรงนี้
อีก 500 เมตร เมื่อถึงวงเวียนใช้ทางออกที่ 3 ไปยังถนนเจริญกรุง
อ๋อตรงนี้ สถานีตำรวจนครบาล
อีก 500 เมตร เมื่อถึงวงเวียนใช้ทางออกที่ 2 และวิ่งต่อไปบนถนนสนามไชย
นะคะ พิพิธภัณฑ์สถาน
วิ่งตรงเดียว
วิ่งตรงนะ ก็ได้เฝ้ารับเสด็จพอดีเลยนะคะสวัสดีพี่สุพันธ์สวัสดีคุณ พลพัฒน์นะคะคุณพลพัฒน์ ขอบคุณนะคะที่โหไลฟ์ทีไรก็มี FC มาดูทุกทีเลยขอบคุณมากๆนะคะ นี่ก็จะพาชม บรรยากาศรอบๆกรุงเทพนะคะวันนี้อากาศดีนะคะไม่แดดนะคะ ไม่แดดนะคะ อากาศแบบสบายๆไม่ร้อน ไม่แดดร้อนนะคะ ดูครึ้มๆแต่ฝนไม่น่าตก
พี่น้องต่างชาติก็เที่ยวเยอะ
นะคะนี่พี่น้องต่างชาติมาเที่ยวประเทศไทยเยอะมากทุกคนเราเห็นแล้วเราก็แบบดีใจเนาะแบบว่า มี รายได้เข้าประเทศนะคะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเป็น เจ้าภาพเป็นเจ้าของประเทศที่ดีเนาะในการต้อนรับนะคะเขาก็แบบว่า มาเห็นวัฒนธรรมบ้านเมืองเหมือนเราไปเที่ยวต่างประเทศอะค่ะเราไปเที่ยวต่างประเทศเราก็อยากไปเห็นวัฒนธรรมของประเทศนั้นๆนะคะสำหรับของประเทศไทยเองก็เป็นประเทศที่มีความสวยงามขึ้นชื่อนะคะเป็นอันดับต้นๆของโลกเลยก็ว่าได้ที่ชาวต่างชาตินะคะจะเข้ามาเที่ยวนะคะไม่ว่าจะเป็นโซนยุโรปโซนต่างจังโซนเกาหลีโซนจีนนะคะกรุ๊ปทัวร์จีนเยอะมากนะคะเป็นกรุ๊ปใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะคะจุดสึกสมุย อะไรอย่างเงี้ย นะคะเขาเป็นไกด์จีนนะคะมา ทัวร์จีน นะคะ ก็จราจรอะไรเงี้ยเราก็ต้องหยุดรถนะคะดูสิคะ เข้าคิว โอ้ยฝรั่งเข้าคิวไปเบิงวัดพี่น้องเอ้ยสเมนเริดสเมนโปรดสเมนเพรอ สวยมากพระบรมมหาราชวังนะคะ เป็นของชาติไทยอะค่ะ เป็นของคนไทยนะคะ นี่นะคะ เมื่อเช้าเนี่ยพระองค์เสด็จเข้าประตูนี้นะคะ นี่นะคะ ที่ออกสีหบัญชรนะคะ
ประตูชัยศรี
ประตูชัยศรี พระบารมียิ่งใหญ่ มิ่งขวัญปวงชนชาวไทยพระทรงเป็นร่มโพร่มไทรจอมทัพไทยผู้งามสง่า แผ่นดินร่มเย็นเป็นปึกแผ่นด้วยพระเมตตาดุจ ฝากฟ้า ดูนะคะ took zaa ให้ดูนะคะ คนมาเที่ยววัดพระแก้วนะคะ ดูสิคะมันเยอะมากนะทุกคนต่างชาตินะคะ มาแบบเยอะมากๆนะคะ นี่ยังซาไปนะคะ เพราะว่าเขาเปิดให้ชม ไม่แน่ใจว่า น่าจะปิดแล้วแหละเพราะว่ามันนะคะ เยอะมากนะคะ คนมาเที่ยวนะคะ เยอะมากๆ วันนี้นะคะก็จะมีการจุดเทียนชัย ถวายพระพรนะคะ แด่พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะเรียนเชิญท่านทุกท่านได้นะคะ ที่เนี่ยนะคะประชาชนก็ รอเฝ้ารับเสด็จนะคะอยู่หน้าศาลฎีกา
อีก 300 เมตรเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ซอยราชินี ถนนราชินี
เลี้ยวซ้ายไหมตุ๊ก
ไม่
ตุ๊กไปทางไหน
รู้ว่าไปทางนู้นดิ
เลี้ยวซ้ายเหรอ
ไม่
ขึ้นทางด่วนนี่
ไม่
ทางด่วนฟรีนะ
ก็ขึ้นทางด่วนนะ
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ซอยราชินี ถนนราชินี
เลี้ยวซ้ายเลย
ไม่เคยไป
เออลองไปดู
ไม่ไป เออขึ้น นะคะตรงนี้เป็นพระแม่ธรณี บีบมวยผมนะคะไม่น่าเห็นหรือเปล่าไม่น่าจะเห็น บัง โอ้โทรศัพท์ก็ร้อนร้อนไม่ได้ติด ไม่ค่อย ค่ะฝากรับเสด็จด้วยค่ะคุณวิว ดิฉันต้องกลับบ้าน
ชิดขวาเพื่อวิ่งต่อบนสมเด็จพระปิ่นเกล้า 600 เมตร เมื่อถึงวงเวียนใช้ทางออกที่ 3 และวิ่งต่อไปบนถนนราชดำเนินกลาง
คนมาเยอะมากวาง มาถวายของเยอะมากมาทั้งวัดวาอารามหน่วยงานราชการ ไฮโซโลโซแต่โลโซส่วนมากก็มีดิฉันนี่แหละโลโซไฮโซนะคะมาเป็นองค์กรมาเป็นตัวแทนอะไรอย่างเงี้ยเยอะนะคะสวัสดีนะคะพี่จรัญนะคะ มากันเยอะมากเลยนะคะเยอะจนแบบว่าโหแบบ คนเยอะแต่ว่าคนไทยไม่ชอบต่อคิวอ่ะเป็นไรไม่รู้อ่ะ คือ สำนักราชวังควรจะจัดให้ต่อคิวอะค่ะ ควรไม่ควรจะเกรงใจหรืออะไรอย่างเงี้ยควรจะให้ต่อคิว นะ มันแบตมันเสียบไม่ได้
เสียบได้แบบมันจะหมดมันก็ได้แค่นั้นแหละ
เหรอ
เออมันจะขึ้นปุ๊ดเดียวได้ไงหรอ
แต่มันไฟเข้าอยู่ใช่ไหม
มันก็ขึ้นเขียวเมื่อกี้นี่ไงเขาจะเอาเข้าเลย
เหรอ คนไทยชอบแซงคิว ลูกซ่าไปรอคิวอยู่ก็ โดนแซงคิวเบียดเข้ามาตัวเองมาทีหลังนะคะคนข้างหน้ายังไม่เสร็จก็เบียดนะคะ ก็ไม่เข้าใจว่าจะเบียดทำไมนะคะเราก็ รู้สึกว่า นะคะ คือคนไทยชอบแซงคิวนะคะ ยิ่งไฮโซนี่ตัวนี่เลยนะคะ แต่งตัวดีแต่ว่าเบียดแซงคิวจะเอาก่อน คือเรามาก่อนเนี่ยไม่ได้เห็นหัวเราเลยอ่ะ
ออกจากวงเวียนไปสู่ถนนราชดำเนินกลาง อีก 400 เมตรวิ่งตรงต่อไปยังถนนนครสวรรค์
เลี้ยวไปทางซ้ายดูไหม
ไม่ไป
ไปวะ
มันไม่ใช่มันไปมันก็ไปทางนั้นน่ะ มันไม่ได้ขึ้นทางด่วนถ้าทางด่วนให้บ้านเรามันต้องไปขึ้นหน้า
ไปทางนี้ก็ได้เขาปักหมุดอยู่แล้วโอ้ย
ไม่ไปไง
จะรีบไปรีบถึง
ไม่มันไปทางนี้มันไม่ได้นะสุวรรณภูมิมันต้องอย่างนี้ มันต้องตรงไปทางนี้ เชื่อพี่สิ ใช่แซงคิวพี่หนูก็เลยรู้สึกแบบว่าแบบ คือเรานะไปนั่งตั้งนานนะเจ้าหน้าที่ สำนักพระราชวังแกก็คนเยอะไงแกก็แบบว่า เออไม่รู้จะยังไงไงแกก็ไม่นี่ไงแกก็จะเอาแต่คนแต่งตัวดีๆเนี่ยอันไม่รู้นะนี่ความรู้สึกเราเขาอาจจะนั่นแหละเราก็ไปนั่งรอแกก็ไม่มองเรา ไม่เห็นนะคะไม่เห็นนะคะเห็นแต่ในหลวงกับพระราชินีอะค่ะ ดูได้ใน โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจได้เลยนะคะ เพราะว่าเห็นแต่รถ took zaa ก็ไม่ได้เห็นตัวพระองค์ท่านก็ถ่ายแต่คลิปเห็นแต่รถ <laughs> ว่ารถมันไปไวมากทุกคน ดิฉันก็เห็นแต่รถ คนไทยชอบแซงคิวค่ะขนาดที่ไป ถวายก็คิวเบียดกันนะคะก็เลยแบบ ก็เข้าใจอะค่ะแต่เราก็ไม่ว่าอะไรนะคะ
มุ่งหน้าทางตะวันออกเฉียงเหนือไปตามถนนราชดำเนินนอกเข้าสู่ถนนวิสุทธิกษัตริย์
ก็เดี๋ยวยังไงค่อยไลฟ์ต่อนะคะตอนนี้แบตโทรศัพท์หมดค่อยมาเจอกันใหม่นะคะสวัสดีนะคะเดี๋ยวคุยกันค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ